Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะบาร์บี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ถ้าใครอยากจะดึงแฟนเก่ากลับมานะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์ เราจะปรับราคาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดูดวงนะคะ แก้กรรม ความรัก ผูกจิต ผูกรัก และทุกๆอย่างนะคะ ตอนนี้ราคายังไม่เต็มนะคะ เป็นราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม ทักมาดูรีวิวได้ รีวิวเราดึงแฟนเก่าเยอะที่สุดเยอะมากนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นลูกค้าเก่ากับเรา ให้รีบทักได้เลยที่ ไลน์ แอดของเรานะคะ ที่บาร์บี้ปักหมุดไว้ แอท บาร์บี้ชิสา ใครที่ทักมาทีหลังหรือว่าใครที่มาช้านะคะ จะได้ราคาของลูกค้าใหม่ ซึ่งเป็นอีกราคาหนึ่ง ใครที่อยากได้ราคาเดิมนะคะ บี้ประกาศแล้วนะ ให้รีบทักมาเลยนะคะ ให้รีบ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ แล้วก็มีนโยบายผ่อนจ่าย สองงวดด้วยนะคะ สำหรับคนที่อาจจะยังไม่พร้อม แต่ว่าไม่อยากได้ราคาเก่า เอ่อ ราคาใหม่นะคะ ไม่อยากได้ให้ขึ้นราคานะคะ ใครที่อยากได้ราคาเก่าก็รีบทักมาเลยนะ ก่อนจะขึ้นราคานะคะ พี่บอกไว้แล้วนะว่าเราจะขึ้นราคานะ ดังนั้นให้รีบๆเลยนะทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคลิปแรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร อย่าลืมนะ ทักมาถามราคากันก่อนได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้น ถ้าทุกคนได้ราคาเต็มจะเป็นจะเสียใจนะ เออ จะเสียใจนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่รักสำหรับคลิป แรนดอม คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ RanddomReading คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะสามเหรียญ Queen of Wands The Moon คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนคุณจะเป็นฝ่ายที่อยากคุยกับเขาแค่ฝ่ายเดียว ดูเหมือนคนคนนั้น คนที่คุณรู้สึกด้วย เขาไม่ได้อยากคุยกับคุณเท่าที่คุณอยากคุยกับเขาเนาะ คุณเองก็เลยรู้สึกถึงความเจ็บปวดนะคะ รู้สึกไม่ไม่ชอบ หรือไม่พอใจ รู้สึกแบบไม่โอเค แบบทำไมต้องเป็นฉันฝ่ายเดียวที่ต้องอยากคุยกับเธอ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ เอาตามดวงนะ ก็ค่อนข้างหมดบุญสัมพันธ์กันแล้ว หรือจบกันไปแล้วนะคะ สิ่งที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ก็คือการเอ่อผูกจิตนะคะ ผูกจิตหรือผูกรัก เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าบางคน ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน นะคะ แต่ คนที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือคนที่ยังไม่หมดบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ แต่คลิปนี้พี่บอกเลยว่าตามเกณฑ์ชะตาดวงคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเลิกกันไปแล้วนะคะ มีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ แต่กับคนคนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด แต่คุณก็รักเขามากที่สุดนะคะ คุณไม่สามารถที่จะ move on จากคนคนนี้ได้เลยนะ ดังนั้นแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วนะ สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าคุณยังรักเขาอยู่มากๆนะจ๊ะ คุณยังรักเขาอยู่มากๆเลยนะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ ก็รักต่อไปได้นะคะ ก็รักต่อไปได้ ก็ลองมาผูกจิตผูกรักดูมันก็จะช่วยได้เยอะนะคะ คือเหมือนดูเหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนาะ เออแบบอยากคุยกับเขาอยู่ฝ่ายเดียว คุณเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาอยากจะ คุยกับเราบ้างไหม ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราคุยกับเขาอยู่แค่ฝ่ายเดียวเสมอเสมอเลยนะคะ เออ นะ รู้สึกเครียดเหมือนกัน รู้สึกแบบ อย่างวะเหมือนกันนะ เออ แบบทำไมเราถึงต้องเป็นฝ่าย ที่ วิ่งไล่ตามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แต่ถามว่าคุณเต็มใจไหม คุณก็เต็มใจนะ จริงๆตอนนี้คุณอยู่ในสถานะเพื่อนคุณก็ยอมนะ คุณเป็นสถานะอะไรก็ได้ ต่อให้ไม่มีสถานะคุณก็ยอมนะ แล้วก็ถ้ายี่สิบดาบคุณเจ็บกับคนเนี้ย โอ้ โอ๊ย บทจะวิ่งก็วิ่ง <laughs> คุณเจ็บกับคนนี้มาเยอะมากนะคะ เยอะสุดๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ เป็นคนที่ทำให้เจ็บมากแล้วก็รักมาก ที่สำคัญที่สุด The Devil เข้ามานะคะ คุณมีความหลงเขาสูงมากนะคะ ทั้งหลงทั้งรัก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย น่าจะแซบด้วย ถ้าคุณเคย สิบแปด บวกกันนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เซ็กดีมาก จนคุณรู้สึกหลงไหลนะคะ อันนี้บี้ไม่ได้ทะลึ่งนะ แต่บี้พูดเรื่องจริง คุณอาจจะหลงเซ็กเขาก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าคุณรักเขาจริงๆ หรือคุณแค่หลงเขาเนาะ ก็ ถ้าเคสนี้นะ ไม่แก้กรรมหรือว่าไม่ผูกจิตผูกรักเนี่ยกลับยากเนาะ เพราะว่าจริงๆตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณกับเขาเนี่ยจบไปกับจบกันไปแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต่อชะตาหรือต่อบุญสัมพันธ์ได้ไม่ไม่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า หลายเคสที่บาร์บี้ช่วยอ่ะก็จบกันแล้วก็มี แต่สุดท้ายก็ช่วยกลับมาได้เนาะ บางคนเขาก็ไปทำมาหลายที่แล้ว แต่บี้อยากจะบอกว่าอย่าไปทำมั่วซั่วนะ เพราะว่าไม่ต้องมาทำกับบี้ก็ได้ แต่ว่าระวังแบบไปเจอพวกสายดำหรือสาย dark หรืออะไรต้องมานั่งแก้นะ เพราะว่าบี้ก็ช่วยหลายคนแล้วนะคะ แบบมันอย่าไปยุ่งกับพวกนี้ อย่า อย่าไปแบบว่างมงายอะไรมากจนเกินไปนะคะ บางทีก็ อืม ต้องระวังนะ ระวังแบบมากๆนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ โอเค อู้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  อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ คนที่คุณแบบคิดถึงเขาจะเป็นบ้าเป็นหลังแล้ว แล้วเขาก็แบบว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณเท่าไหร่อะเนาะแปดดาบ อ๋อจริงๆอ่ะเขาเองก็ ก็ไม่ได้ไม่คิดถึงคุณนะเขาเองก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ว่า เพื่อไพ่แปดดาบขึ้นมาก็คือแสดงว่า เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วใช่หรือเปล่า คนคนนี้เป็นคนที่มีแฟนมีเจ้าของ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหม เขาเหมือนเขาอยู่ในแปดดาบอะอึดอัดอะเขายังไม่ลืมคุณเขายังไม่ move on จากคุณนะแต่แต่คือบี้ว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วย คือจะให้ทักจะให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่นะ เออแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือเขาอาจจะกลัวกลัวคนของเขานะคะ กลัวภรรยา กลัวแฟนเขา กลัว แบบครอบครัวของเขาอะไรเงี้ย กลัวมีปัญหากันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ เขายังไม่ได้ทักมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณคุณถ้าคุณอยู่ในกรณี อันนี้คือขึ้นมาในเซนส์ของบี้นะ คุณอยู่ในกรณีที่แฟนเขาเคยจับได้เรื่องของคุณ เขาจะยิ่งไม่กล้าทักคุณเลย เพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะไปฟ้องแฟนของเขานะคะ ถ้าในกรณีที่แฟนของเขาเนี่ยมีคอนแทคคุณด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาอาจจะจ้อง ถ้าเขาถ้าแฟนของเขารู้ว่า อ๋อ คุณคือกิ๊กของเขาหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แฟนเขาก็จะจ้องนะคะ เขาก็จะเหมือนไม่พอใจนะคะ ดังนั้นเขาอยู่ในสถานการณ์หรือสถานะที่ทำอะไร ในความรักหรือความสัมพันธ์เนี้ยแทบจะไม่ได้เลยนะคะ อ่าลองดูแล้วกันคุณอยู่ในสถานะอะไรกับเขานะคะ ประมาณนี้อ่ะ แล้ว อ่าแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อแนวโน้มในอนาคต ในเมื่อเขาก็ทักเราไม่ได้นะคะ แล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์ที่ติดต่อไม่ได้ ก็มันก็จะขาดการติดต่อกันไปนะคะ ขึ้นไพ่กรรมนะ กรรมนะที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเนาะ มันก็มีแบบว่าบุคคลที่สามมาขัดกรรมความรักดวงความรักของคุณกับเขาเนาะ ดังนั้นแนะนำให้แก้กรรมนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ มือที่สองที่สามหรือว่าคนที่แบบไม่ใช่คู่จริงก็จะหลุดไปนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาว่าเมื่อกี้คุณก็เป็นคู่กัน คุณเองก็คิดเหมือนกันนะเขาก็เสียดายคุณ คุณก็เสียดายเขานะคะ The Sun การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่ต้องไปแก้กรรมตรงนี้ก่อนเนาะ ณ ตอนนี้เหมือนโอเค ต่างคนต่าง move on ไม่ได้ ซึ่งจริงๆพี่มองว่าคุณกับเขาน่าจะส่งพลังงานถึงกันได้ ต่อให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะคบกันได้ตอนนี้ ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะ แต่เหมือนลึกๆในใจคุณอาจจะยังเชื่ออยู่ว่าเขาก็รักคุณ คุณเองก็รักเขานะคะ มันเป็นความเชื่อในลึกๆในใจนะคะ The Lover นะ ว่าคุณรักเขา เขาเองก็รักคุณนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไพ่หก หกถ้วยนะคะ หกถ้วยคือไพ่ของของแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เอ่อ คุณอาจจะไม่เคยเป็นแฟนกับเขาเลยก็ได้ หรือเป็นแฟนก็ได้นะคะ แต่ว่ามัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยชัดเจนต่อกันเนาะ ดังนั้น สิ่งที่จะทำได้ตอนนี้นะ มันมีโอกาสที่จะ return นะคะ แต่ว่าก็กรรมค่อนข้างหนัก ก็เลยจะต้องใช้เวลานานอยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นไปตามกรรมเนาะ ใช้เวลานานนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในความรักครั้งนี้คือ เหมือนเขาจะมาเพื่อทำให้เราทรมานอะเออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราทรมานเนาะ รักกันมากนะคะ รักกันมากทุกอย่างเลย แต่เป็นอะไรกันไม่ได้ อันนี้คือพี่ว่าทรมานสุดๆนะคะ คนที่รักกันแต่เป็นอะไรกันไม่ได้เนี่ยทรมานมากๆนะทุกคนนะ ดังนั้นแล้วนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะ แล้วยังไงต่อคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเมื่อรักกันมากแต่เป็นอะไรกันไม่ได้คิดถึงกันทรมานใส่กันอย่างนี้นะคะ ความผูกพันนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติตั้งแต่อดีต มันมากมายนะคะ มันมีความผูกพันมากมายหลายอย่าง นะคะ ความห่างไกลมันทำให้คุณกับเขายิ่งคิดถึงเอาง่ายๆนะคะ คนบางคนยิ่งห่างไกลกันก็ยิ่ง เอ่อความสัมพันธ์ก็จะไม่พัฒนาใช่ไหม แต่สำหรับคุณไม่ใช่เลยนะคะ ความห่างไกลทำอะไรสักคุณสองคนไม่ได้ ยิ่งคุณห่างไกลกันเท่าไหร่ก็ยิ่งรักกันนะคะ ยิ่งทำให้รู้ว่าโหแบบ ระยะเวลาการเวลาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ยิ่งทำให้รักมากขึ้น ยิ่งทำให้รู้สึกมากขึ้นนะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ การเวลาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็คือยังรักยังรู้สึกอยู่ดีนะคะ The Lover มันเหมือนสองคนต้องการคุยกันนะ แล้วขึ้นไพ่คู่ด้วย จริงๆไม่ว่าคนที่เขาอยู่ด้วยตอนนี้เป็นคู่กรรมนะคะ คนที่เขายังติดอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ด้วยเป็นคู่กรรม ส่วนคุณน่ะเป็นคู่แท้จริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าบุญมีแต่กำบังนะคะ ต่อให้คุณได้เจอเนื้อคู่แล้ว คู่ twin หรือ soulmate อ่ะบางคนอาจจะเป็น twin flame ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็ดูเรื่อง twin flame ด้วย บางคนอาจจะเป็น twin flame กันก็ขออาจจะมีเนื้อคู่ที่เป็นคู่กรรมอยู่ แล้วก็ต้องไปชดใช้อยู่หรืออะไรตามก็ตามแต่นะคะบี้ว่าเท่าที่บี้ดูแล้วคุณกับเขาน่าจะเป็นคู่กันจริงๆ เพียงแต่ว่ามันมีกรรมที่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะลงเอยกันณตอนนี้ นั่นแหละค่ะ คือสาเหตุที่ณตอนนี้นะคะ ณปัจจุบันนี้ก็คุณและเขานะคะ คุณและเขาก็ จะต้อง จากกันนะคะ จากกันไปก่อนนะ ตามกรรมวาระกรรมที่มีพี่ถึงบอกว่าคลิปนี้ถ้าใครตรงเลยนะ แบบคุณรักกันเขารักคุณ คุณก็รักเขา ต่างคนต่างไปคู่กันแต่ไปกันไม่ได้ พี่ถึงบอกอยากให้แก้กรรมหรือไม่ก็ผูกจิตนะคะ เพราะว่ามันจะเร็วขึ้น แต่ถามว่าถ้าถ้าคุณปล่อยไว้คลิปนี้เขาจะกลับมาไหม แน่นอนเขากลับค่ะ แต่ว่าจะใช้ระยะเวลานานเนาะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะคลิปนี้มันเป็นแรนดอมไง เผื่อมันอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้ ดังนั้นมันก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็ตามนั้นเลยนะคะ ตามนั้นเลยนะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่า ไม่รู้อะแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกบี้ก็ถามให้หมดแล้วบี้ไม่รู้จะถามอะไรอะไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวแรนดอมคลิปนี้ได้รับรู้อีกไหม ก็คุณพยายามไปก็เหนื่อยค่ะในในช่วงวาระที่มันยังไม่ใช่นะคะเจอคนถูกที่เออแต่ถูกที่แต่ผิดเวลาเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณพยายามไปตอนเนี้ยไม่ว่าจะพยายามตื้อพยายามง้อพยายาม คิดเครียดไปมันก็เหนื่อยอะบอกแล้วว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณเนาะที่จะกลับมาเนาะไพ่ห้าถ้วยนะคะรู้แหละว่าคุณเสียดายรู้แหละว่าคุณเสียใจหรือว่าฝังใจกับคนนี้มากแค่ไหน <sighs> แต่คุณก็พยายามแล้วนี่ไม่ใช่ไม่พยายามคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้แล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่ work นะคะเพียงแต่ว่ามันคุณจะต้อง คุณจะต้องให้ให้ใครสักคนไม่คุณก็เขาเนี่ยต้องไปผ่าน ผ่านคู่รักคู่เวรคู่กรรมอะไรให้หมดก่อนอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันถึงจะดีนะคะมันถึงจะดี เพราะไม่งั้นน่ะ มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะเออถ้าถ้าการที่คุณเจอกันแต่แบบ สังเกตไหมมันเป็นเหมือนดวงแบบเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตอะค่ะมันมีจริงๆนะแบบเราพยายามทำสิ่งสิ่งนี้แทบตายแต่เหมือนเออสังเกตเอ่อถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่นดารานักแสดงเนาะบางคนแบบโอ้โหอยู่วงการมาเป็นสิบสิบปีไม่ดังแต่พอถึงจังหวะชีวิตที่มันถูกต้องนะคะถูกที่ถูกทางปุ๊บ พอแบบ ถึงเวลาปุ๊บดังเลยนะคะใช่ไหมพอเขาได้ไปอยู่ในถูกที่ถูกทางถูกไหมอืมเขาดังเลยหลายคนเลยอะอยู่ในวงการตั้งนานไม่ดังแต่พอได้เจอจังหวะชีวิตที่ถูกต้องกลับดังขึ้นมาเห็นไหม The Tower นะคะจบกันแบบกระทันหันมันแทบไม่ได้ลากันหรือว่า มันยังไม่สุดเลยความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้พยายามกันสุดทางเลยมันก็เลยแบบว่าเจ็บนะเออเจ็บแล้วก็เสียใจจริงๆอ่ะโอ้ย เป็นอะไรอะ คือมันมันยังเหมือนแบบว่า มันยังไม่สุดทางอ่ะคือถ้าถ้าความสัมพันธ์นี้มันมันลองพยายามแล้วมันลองได้คบกันแล้วมัน มันมีปฏิกิริยาสัมพันธ์กันแล้วอ่ะเออมันก็ คุณก็จะไม่เสียดายขนาดเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยัง ไม่ได้ถูกการ เต็มที่อะนะคะมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเสียใจแล้วก็เสียดายกับความสัมพันธ์นี้ที่ มันควรที่จะไปต่อได้ดีกว่านี้แต่มันก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า ความสัมพันธ์มัน มันฝังใจนะคะเขาก็เขาก็กลายเป็นคนที่ฝังใจกับเราของเราด้วยและโดยเฉพาะนิสัยของเราอ่ะ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิด เอ่อเปิดเรื่องความรักให้กับใครง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ารักใครง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก็ฝังใจคุณนะคะมากๆอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับเนาะค่ะมันก็ฝังใจคุณสุดๆเลยแหละนะคะ ก่อนที่จะไปดู Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะเตือนอะไรอีกสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ กับคลิปนี้ The World ตอนนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขไประหว่างที่เขายังไม่กลับนะคะ วีบอกเลยว่าตราบใดที่คุณไม่ผูกจิตหรือแก้กรรมเขากลับมายากนะคะ ก็ใช้เวลานานเนาะแล้วก็ ทำอะไรแบบที่คุณรักแล้วก็คุณเชี่ยวชาญทำไปนะคะ อะไรที่สมมติว่าคุณว่างใช่ไหมแล้วคุณแบบว่ามีเวลาเยอะคุณก็ทำในสิ่งที่มันจะพัฒนา skill นะคะ ชีวิตของคุณให้ดีนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข เพราะถ้าคุณปล่อยให้คุณว่างนะคะ ทุกครั้งที่คุณว่างเนี่ยคุณจะคิดถึงเขานะคะ ซึ่ง มันมันไม่ work อะนะ ก็อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณพยายาม คุณคิดถึงเขาหรือว่าคุณจะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณก็จะต้อง เสียใจ เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณเนาะเออ และที่สำคัญที่สุดจะบังกล้องทำไม <laughs> นั่นแหละ มัน พยายามไปก็ไร้เปล่าเนาะ ถ้า เราก็เลยต้องปล่อยไปก่อนนะคะ ปล่อยไปก่อนให้มันชิวๆไปเนาะ อืม ตามนี้แหละ วิวก็เชื่อว่าคุณน่าจะเหนื่อยกับคนคนนี้มามากมากมากจริง ๆ คุณน่าจะรู้ตัวคุณอยู่แล้วว่าคุณเหนื่อยกับเขามามาก แต่แบบไม่เห็นความสัมพันธ์นี้มันขยับเขยื้อนอะไรเลยนะคะ แบบไม่มีท่าทีเลยวี่แววเลยที่เขาจะกลับมาหรืออะไรนะคะ ก็เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้ มันยังไม่ work นะคะ มันยังไม่ work ตอนนี้นะ Romantic Angel นางฟ้าอยากบอกอยากเตือนอะไรคะ Forgive and learning อ่ามันก็ต้องให้บทเรียนทั้งคุณกับเขาอะเนาะ แล้วก็ engagement stay optimistic about your love life pay attention with the red flag เอาจริงลึกๆอะคุณคิดว่า คุณอะสามารถสื่อพลังงานเขาได้ คุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าเออเนี่ยตอนนี้เขาคิดถึงคุณแต่แต่คุณอะที่คุณไม่ไม่แบบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณไม่อยากมโน หรือคุณไม่อยากที่จะแบบว่าคิดไปเองว่าแบบเขารักฉันเขาคิดถึงฉัน คือฉันไม่อยากที่จะแบบว่า คิดมากไปเองอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วคุณก็รู้แหละว่าเขาก็คิดถึงคุณ คุณเองก็คิดถึงเขาไม่ต่างเนาะ ซึ่ง forgive and learning ถ้าในกรณีที่เขาจะกลับมาสักวันหนึ่งคุณจะต้องให้อภัยเขาให้ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาแบบจริงจังนะ แต่บอกเลยนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ free yourself ไปก่อนนะคะ เป็นอิสระไปก่อนเนาะ บางคนรีบมีแฟนเหลือเกิน แบบใช้ชีวิตโสดยังยังไม่แบบว่า ยังไม่ไม่ไม่ work เลยอะ่ะ เออ ก็รีบมีแฟนนะคะ ก็ใช้ชีวิตโสด freedom อิสระไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่ารอเขาหรือไม่รอคนเราถ้ามันใช่มันก็ใช่เนาะ ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีพฤษภค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขาคืออะไรคะ รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดี ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ ฉันพร้อมแล้ว ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจ และทุกอย่างจะดีขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ นะใครสนใจอะไรนะคะ เครื่องลงเครื่องรางนะรีบ ซี เอฟ มาเลยนะคะ น้ำหอมช่วยเรื่องของเสน่ห์ manifestation อันนี้ก็ดึงแฟนเก่ากลับมาในงบน้อย สีผึ้งนะคะบำรุงริมฝีปากจริง ทาก่อนทาลิปสติกนะคะ ส่วนคุณผู้ชายไม่ต้องไม่ต้องใช้ลิปสติกต่อก็คือทาบำรุงริมฝีปากแห้งริมฝีปากแตกได้เลยนะคะ แถมยังช่วยมูได้ด้วย การเงินการงานการค้าขายดีมากนะคะ แป้งนะหน้าทองแล้วก็เสริมเสน่ห์เสริมออร่า จะบอกว่าแป้งเนี่ยนะ เวลาใส่ออกงานไปเที่ยว present งานหรืออะไรก็ตามแต่นะ โหโคตรดีเลยอะแบบน้องจะช่วยเรื่องของเสน่ห์แบบสุดๆนะคะ ปิดยอดคงยอดขายคือเลิศใครที่ทำงานแบบว่า ต้องอยู่หน้า หน้างานอะเออแบบ แนะนำเลยแบบดีจึ้งจึ้งมากจึ้งสุดๆนะคะ ตัวนี้เลย โอเคนะ ใครสนใจอะไรก็ให้รีบทักมานะ ได้ราคาลูกค้าเก่านะคะ ใครที่ทักช้าได้ราคาลูกค้าใหม่ไม่รู้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย